สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินมาที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับ วัดป่าพลาญเพชร ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่ดินแดนหลวงปู่สวงท่านเคยมาอยู่ที่นี่นะครับ ที่หลวงพ่อเพชรนะครับ ท่านอยู่นะครับ ที่มีข่าวโด่งดังออกทีวีหลาย ๆ ช่องด้วยกันนะครับ วันนี้แอดก็ได้มาติดตาม เพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ แอดมาประจำอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็เป็นสถานที่หลวงพ่อเพชรนะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับ เคยรักษาคนให้รอด ให้มีชีวิตอยู่นะครับ ให้อยู่ดูโลกนะครับ เยอะเยอะมากเลยครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้ ไม่ว่าจะอาบน้ำมนต์ ไม่ว่าจะสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อการช่วยเหลือคน เพราะว่าหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นผู้ที่หลวงปู่สวงนะครับ ประทานพรให้ตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านยังอยู่นะครับ ก็ท่านก็เลยเดินตามรอยหลวงปู่สวงในการอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยม แล้วก็ทำพิธีรักษาคล้ายๆหลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แต่สังเกตดูหลังจากออกข่าวแล้วก็รถมาเต็มอีกเหมือนเดิมนะครับ นะ ออกข่าวหลาย ๆ ช่อง เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ สำหรับบุญบารมีหลวงปู่สวงท่านรักษาปกปักรักษานะครับ ก็ถือว่าเป็น จะมาถามหลวงพ่อบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ FC ได้รู้ว่าข่าวที่ออกไปเป็นยังไงบ้าง ทางวัดป่าพลาญเพชรนะครับ ทางหลวงพ่อท่านจะทำอะไรได้บ้างที่นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณทีวีนะครับ <laughs> หลาย ๆ ช่องนะครับ ที่เสนอรายการเข้าไปนะครับ อย่างซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับ ก็แอดยอมรับว่าที่นี่ก็จะเป็นสถานที่หลวงพ่อเพชรนะครับ ท่านจะดูแลรักษาญาติโยมอีกต่อไปนะครับ ก็กดสาธุให้ด้วยเด้อนะครับ ครับ ก็ขอนมัสการหลวงพ่อเพชรนะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับ หลังจากที่มีข่าวออกไปหลาย ๆ เรื่องนะครับ วันนี้ก็ได้มาติดตามนะครับ เพราะว่าข่าวอย่างทิศพันธ์เห็นแล้วน่าจะเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นทั้งดีและไม่ดี แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เขาจะได้รู้จักวัดป่าพลาญเพชรมากขึ้น เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่หลวงปู่ทำ ทำตามหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนี้จะอยู่กับไฟมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามจะมาสอบถามว่าหลวงพ่อที่หลวงพ่อทำไปแล้วก็มีคนหายเยอะแยะ แล้วก็อาจจะไม่หายบ้างนะ เป็นโรคกรรมนะครับ มาสนทนากับหลวงพ่อแบบง่ายๆ สบายๆ เนาะ นมัสการครับหลวงพ่อครับผม
เจริญพร
ครับ
คือในเรื่องของ การดูแลรักษาเนาะ ในส่วนของหลวงพ่อไม่ได้หมายความว่าหลวงพ่อจะต้องการรักษา แต่เพียงแค่ว่าคนที่เขาไปรักษาที่อื่น เช่นไปโรงพยาบาลแล้ว รักษาทุกวิถีทางแล้วมันไม่หาย ทีนี้สาเหตุที่มันไม่หายเนี่ย มันก็มีทางเลือกสุดท้ายก็คือมาหาพระ เมื่อมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้ตรวจดู ก็ได้บอกถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เขาเป็นมา มันเป็นเรื่องบุพกรรมบ้าง แล้วมันก็เป็นเรื่องของโดนคุณคน คุณไสยเวทมนต์กลคาถา คุณผีคุณคน เพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้มันทางหมอ ทางโรงพยาบาลก็จะไม่สามารถที่จะเอาได้ ยกเว้นว่าเป็นโรคอย่างอื่น เขาก็เลยมารักษา
ครับ
ทีนี้กรณีที่เป็นข่าวเนี่ย มันก็มีคนไปร้อง คือจากการที่เรารักษามาเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย มันก็จะมีอยู่คนคนเดียว ซึ่งคนร้องนั้นก็ไม่ใช่คนป่วย ซึ่งเป็นคนญาติของคนป่วย ถามว่าเขาเดือดร้อนไหม ในเรื่องของญาติของคนป่วยนี่ คือเคสนี้เนี่ย คนป่วยสองคนพี่น้องมาจากอุบล เขาหนีจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
อ๋อ
ออกมา แล้วทีนี้เขาก็ตามหากัน
ครับ
ตามหากัน เขาก็มาพักอยู่นี่หลายหลายวันนะ มาให้หลวงพ่อรักษา คือน้องเขาเนี่ย น้องชายเขาเนี่ย น้ำลายยืด ปากบิด พูดไม่ออก มันเป็นเพราะฤทธิ์ของยาของอะไรก็ไม่รู้อะนะ เขาก็มารักษาที่นี่จนดีขึ้นแล้วก็ปกติ เขาก็เลยโทรกลับไปบ้าน พอโทรกลับไปบ้าน ทางบ้านถึงรู้ว่าเขามาอยู่ที่นี่
ครับ
ทีนี้วันแรกพ่อเขาก็ตามมา พ่อเขาตามมาแล้วมาบังคับเอาเงินกับพี่สาวเขา คนที่พามาเนี่ย ไอ้นุ้ยเนี่ย มาบังคับเอาเงินไป เพราะว่าสองพี่น้องนี่มีเงินอยู่ 1,200 บาท
ครับ
แล้วทีนี้เขาถูกพ่อบังคับเอาไป 1,000 บาท เขาก็เหลือเงินติดตัวอยู่ 200 บาท เขาก็กลุ้มใจว่าทำยังไงเนี่ยจะมีเงินถวายหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อรักษาหายแล้ว จะกลับบ้าน พ่อเขาบังคับให้เขากลับบ้านมัน เขาก็ไม่ยอมกลับ สาเหตุที่เขาไม่ยอมกลับนี่ เขาเล่าให้ฟังว่า ก็ถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่กลับ เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่บ้าน เพราะอยู่บ้านมันวุ่นวาย หนึ่งก็คือพ่อเขานี่ติดการพนัน มาบังคับเอาเงินเขาไปทุกครั้ง เขาก็วุ่นวาย แล้วนี่น้องเขาเนี่ย แปะนี่ก็คือวุ่นวาย อยู่ไม่ได้ มันก็คือ เหมือนเป็นประสาทอะเนาะ
ครับ
ก็ได้เข้า <coughs> ทั้งเขาทั้งแปะนี่แหละ เข้าไปอยู่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ก็หนีออกมาเนี่ย เพราะว่าในบ้านมันวุ่นวายมาก เดี๋ยวคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องความวุ่นวายของในครอบครัวเขา เขาคือเขาเป็นคนป่วยทางจิตอยู่แล้ว
ครับ
แต่เขามาอยู่ที่นี่เขาก็ดีขึ้น ทีนี้พ่อเขากลับไป เขาก็คือความวุ่นวายของเขาเนี่ย เขาก็ส่งน้องเขากลับ หลวงพ่อก็เห็นเขาว่าเขาน่าจะไม่โอเค ก็เลยให้เขากลับ เขาก็เลยโทรให้รถแท็กซี่อยู่บ้านเขาน่ะมารับ แต่เขาไม่ยอมกลับ เขาส่งแต่น้องเขาคนที่มารักษาเนี่ย กลับไปก่อน ตัวเขานี่ไม่ยอมกลับ เพราะเขาไม่อยากไปวุ่นวาย เขาบอกว่าไม่มีคนรักเขา ในครอบครัวเขาไม่มีใครรักเขาเลย รังแกเขาตลอด เขาเลยไม่อยากกลับบ้าน ทีนี้ ต่อมาเนี่ยน้องชายเขาก็เลยมาเอา วันนั้นนี่มาเอานี่เขาก็ไม่ใกล้นะ ไม่ยอมกลับ จนน้องชายเขาก็โทรเอารถโรงพยาบาล ว่าพี่สาวเขาเป็นประสาท โทรรถโรงพยาบาลว่าจะเอาให้รถโรงพยาบาลนี้เอาไปฉีดยาให้สงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลภูสิงห์ เขาก็พากันรอกันจนกระทั่งว่ามืดตัววันนั้น ทางตำรวจเขาก็มาเหมือนกัน เขาโทรเอาตำรวจมาด้วย มาดู ตำรวจเขาก็มา เขาก็มาเห็น เขาก็ หลวงพ่อก็ไม่ได้นี่แหละ ก็คือว่าก็ใครให้กลับแล้วเขาไม่ยอมกลับเอง สาเหตุที่เขาไม่กลับก็เพราะว่ามันวุ่นวายอยู่บ้านเขา
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อ แต่ส่วนในคนที่หาย คนที่เขามารักษานี่มันก็หายกันเยอะอะเนาะ เขาก็ไม่มีปัญหากัน นี่ตอนนี้ก็ยังมีคนมารักษาอยู่ แล้วก็คนที่หายก็มีอยู่ ยังมีมาวันนี้ก็มา อย่างยายหมวยนี่แกก็เป็น แกป่วยมาได้ 35 ปี แกเดินไม่ได้ แกปวดหลัง ไปหาหมอทุกที่แกก็ไม่หายเหมือนกัน หมอก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้แกก็ได้เห็นคลิปว่าหลวงพ่ออาบน้ำมนต์อะไรเนี่ย แกก็เลยมานั่งรถโดยสารมา แกมารักษาอยู่ที่นี่เนี่ย มาอาบน้ำอยู่อาทิตย์หนึ่ง มารักษาโดยวิธีการที่หลวงพ่อรักษาตามที่หลวงพ่อรักษาเนี่ย แกก็ดีขึ้น แกก็หาย ปัจจุบันนี้แกก็เหมือนว่าแกตายแล้วเกิดใหม่ แกก็ปวารณาตัวว่าจะอยู่ช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยให้แกทำโรงทาน อยู่ทางเต็นท์สีขาวๆ ไปถามแกได้
ครับ เป็น
นี่คือคน
โอ้ เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ บางคนเขาบอกว่าหลวงปู่เขาเรียกว่าอวตริในการที่จริงเส้นสายของหลวงปู่สวงเนี่ยท่านจะชอบไฟมาก แต่หลวงปู่ก็พ่นไฟนะครับ แล้วก็รักษาโรค ก็ ซึ่งคลิปช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ได้ลงไปหลายรอบนะครับ ในเรื่องของหลวงปู่ แต่ก็ไม่มี มีแต่ผลดี ถามแล้วก็หาย หาย หาย ทุกคนเลยหาย แต่เพิ่งมาได้ยินล่าสุดคนเดียวคนนี้แหละนะ เราก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ และจะไม่อยากไปตาม เพราะว่ากรรมใครกรรมมันนะเนาะหลวงปู่ ก็อยากจะถามว่า คือที่หลวงปู่เรียนมาก็คือของหลวงปู่สวงหรือของยังไงครับ ที่พ่นไฟครับ
ในเรื่องของการพ่นไฟนี่ มันเป็นศาสตร์ของหลวงปู่อยู่แล้ว คือหลวงปู่เนี่ยชอบก่อไฟ
ก่อไฟ
อยู่ที่ไหนก็ต้องมีกองไฟ ทีนี้ศาสตร์ทำไมถึงว่าเป็นศาสตร์ของหลวงปู่ มีครั้งหนึ่งในสมัยที่หลวงพ่อเป็นสามเณร หลวงปู่จะรักษาคนพิการ เดินไม่ได้ ก็ให้คนพิการเนี่ยนอนลง แล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ยเอาผ้าขาวมาปูมาคลุมร่างของคนป่วย แล้วเอาขี้เถ้าไฟเนี่ยมาเทใส่ เทใส่คนป่วย โอ้ เราทีแรกก็ไม่กล้าเท บอกจักเต้า จักเต้า ก็เลยต้องเทใส่ เทใส่แล้วก็หลวงปู่ให้เอาน้ำร้อนร้อนที่ต้มอยู่เดือดๆ อยู่ในเตาไฟนั่นแหละ มาเทใส่อีก หลวงพ่อก็รีบเทเลย เพราะว่าทีแรกก็กลัวเหมือนกัน กลัวเขาร้อน แต่หลวงปู่ว่าจักเต้า จักเต้า ก็เลยต้องเท เพราะสาเหตุที่รีบเทเพราะอะไร เพราะว่ากลัวว่าถ่านไฟมันจะไปไหม้ผ้าที่คลุมคนนะ แล้วมันจะไหม้คนน่ะนะ ก็ต้องรีบเทเลย ทั้งที่น้ำเดือดๆ นะ ถามคนป่วยว่า ร้อนไหม บอก ไม่ร้อน เพราะอุ่นๆ แล้วหลวงปู่ก็ให้คนลุกขึ้นมา เต้านะ ปรากฏว่าไอ้คนที่จากคนที่เดินไม่ได้นี่นะ เดินได้เฉย <laughs> เดินได้ ก็เลย ก็นั่นแหละคือวิธีการรักษาหลวงปู่มันง่ายๆ มันไม่มีอะไรมาก แต่ทีนี้ก็หลายเคสนะเนาะ หลายเคสที่หลวงปู่ให้ดูแลคน อย่างเช่นคนที่แขนหัก แขนหักนี่ แกมาหาหลวงปู่ บอกว่าหลวงปู่ผมแขนหัก พอรักษาให้หน่อย แกก็เอาแขนไปใกล้ๆ หลวงปู่ หลวงปู่ก็มองเฉยๆ เด้ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นมาหลวงปู่แขนหัก แต่ไอ้คนที่แขนหักมาบอกหลวงปู่เนี่ยหาย หาย นี่คือสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจว่าหลวงปู่ใช้วิธีไหนรักษาคนป่วย จึงหาย อย่างเช่นคนที่มีเคราะห์เนี่ย หลวงปู่รู้ว่าไอ้คนนี้มีเคราะห์เนี่ย หลวงปู่ก็ตีเลย ตีให้เลือดมันออก แล้วมันจะไม่มีเคราะห์ มีครั้งหนึ่งเนี่ย คนที่เนี่ย อย่างเช่นเป็นผู้หญิงเนี่ย นุ่งเสื้อมาเนี่ย มาหาหลวงปู่ ถ้ารู้ว่าไอ้คนไหนมีเคราะห์เนี่ย หลวงปู่จะเอาเสื้อเขาเลย ส้มอาวเกิด ขอเสื้อเขามา หลวงปู่ก็เผาไฟให้เลย คนนั้นก็หมดเคราะห์ไป ไม่เจอเคราะห์
อ๋อ
นี่คือวิธีการหลวงปู่ มันซึ่งไม่มีพิธีกรรมอะไรเหมือนเรามากมากมากมายขนาดนี้ แต่เราก็คือเราก็เก็บเล็กผสมน้อยมา เราก็จึงต้องยกขันยกครูนี่ขันห้าขันห้านี่คือขันหลวงปู่
ของหลวงปู่โดยตรงเลย
เนี่ยมันจะมีกรวยห้า เนี่ยตรุยปรำ
ตรุยปรำ
กอกปรำนี่มันลูปรำ
ลูปรำ
นี่ซอมุย
ซอมุย
เออ นี่คือขันห้าของหลวงปู่ไม่มีอะไรมาก
ครับ
เออ
แต่ทำพิธีทุกครั้งก็ต้องมี
ขันห้า
ขันห้า
ใช่
ขันครูของหลวงปู่สวง
ใช่
ครับก็ไม่แปลกนะที่ทำไมหลวงปู่คนเคารพนับถือไปทั่วโลก เพราะเป็นการสัมผัสด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครแนะนำประชาสัมพันธ์ประโคมข่าวว่าหลวงปู่ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ไม่ต้องเลย เป็นการสัมผัสเองด้วย ของหลวงปู่
ก็นี่ก็ไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรแต่ว่าคนมันก็รู้เองเนาะ
ไม่มีเลย ครับ
รู้เอง
แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ทีวีหลายช่องที่มาลงข่าวเนาะแล้วก็ไม่ว่ากันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าก็ยังต้องขอบคุณนะครับสถานที่ตรงนี้จะได้รู้จัก <laughs> เยอะๆดังไปทั่วโลกเนาะ <laughs> บอทิศพันธ์ก็เป็นสายหลวงปู่สวงโดยตรงนะครับก็ต้องปกป้องหลวงปู่ด้วยแล้วก็หลวงพ่อเพชรในฐานะที่เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สวง อาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกันรักษาหลวงปู่ไว้นะครับเพราะว่าผู้รู้ผู้อยู่กับหลวงปู่สวงจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้ว สังเกตดูจากคาถาแล้วหนึ่งเดียวนะครับจัดว่าหนึ่งเดียวในโลกที่อาบน้ำให้ ญาติโยมเลยทำตามหลวงปู่สวงหายากมากเลยผมเดินไปทั่ว ในจังประเทศไทยทั้งหมดอ่ะ พระที่อาบน้ำให้โยมจริงๆเนี่ยมันไม่มีอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็แค่สวดแล้วก็ให้ลูกศิษย์เต็มที่ก็สะเดาะเคราะห์แต่หลวงปู่นี่ ไม่รู้มีแรงจากไหนนะครับอาบน้ำให้ญาติโยมพูดและขนลุกนะครับเพราะฉะนั้นก็ศิษย์ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็กดสาธุให้หลวงปู่ด้วยนะครับให้พรหลวงปู่ด้วยนะครับก็ คิดว่าหลวงปู่สวงต้องมาปกปักรักษาหลวงพ่อเพชรแน่นอนนะครับก็ ต้องขอบคุณหลวงปู่เนาะก็ถือว่ามาวันนี้ก็คือมาทักทายแล้วมา ยิ่งออกข่าวคนยิ่งมาเยอะ
เจริญพร
ครับ
คือในเรื่องของการอาบน้ำนี่
ครับ
หลวงปู่เองหลวงพ่อเองนี่ยัง แรกเลยเนี่ยก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารเนี่ยหลวงปู่อาบน้ำให้หลวงพ่อก่อน
อ๋อ
อาบน้ำให้หลวงพ่อวันนั้นนี่หลวงพ่อไปคูขันไปเจอหลวงปู่อยู่ตรงก่อนถึงบ้านโคกแก้ว ก็จะมีรถตาชัยแล้วก็มีวันนั้นจะมีตาชัยมีตากันหามีตาตรง แล้วก็มี น่าจะเป็นในต้อยอีกคนหนึ่งไอ้ศาสตร์ตาศาสตร์ดิมั้ง ทีนี้ หลวงพ่อเห็นรถหลวงปู่ก็เลยลงไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ก็ใช้ตากันหาตอนนี้ตากันหายังมีชีวิตอยู่บ้านละลม
ครับ
ไปตักน้ำมาอาบให้หลวงพ่อเนี่ยตักน้ำมาให้ท่าน แล้วหลวงปู่นี่ให้หลวงพ่อนี่ไปนั่งท้ายรถตาชัย ท่านก็เทน้ำใส่หลวงพ่อคนเดียวเลย พระไปด้วยก็คือหลวงพี่วัดเขาแดงปัจจุบันหลวงพี่เพือง ไปด้วยท่านก็ไม่ให้อาบท่านก็อาบให้หลวงพ่อคนเดียว หลวงพ่อก็แปลกใจว่าทำไมหลวงปู่จึงอาบน้ำให้เราคนเดียวถึง18ครุก ให้คนอื่นตักก็ไม่ให้ตักนะให้ตากันหาคนเดียวตัก คนอื่นจะตักท่านก็ไม่ให้ตักถ้าชัยจะช่วยก็ไม่ให้ช่วยตา ตรงจะช่วยตากันหาก็แกก็ไม่ให้ช่วย นะแกให้ตากันหาคนเดียวตัก ก็มาอาบให้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็แปลกใจว่าทำไมหลวงปู่ถึงอาบน้ำให้เราคนเดียว หรือเราไม่สะอาด เราก็ดูว่าการปฏิบัติของเราวัดของเรามันก็โอเคอยู่นะ เราไม่มีอะไรที่จะผิดนะ แต่พอมาวันนี้หลวงพ่อถึงรู้ว่าอ๋อในหลวงปู่ที่อาบน้ำให้หลวงพ่อวันนั้น ให้หลวงพ่อมาอาบน้ำให้ลูกศิษย์ลูกหาวันนี้นี่เอง ทุกวันนี้จึง มีลูกศิษย์ลูกหามาอาบน้ำนี่ทุกวันเลย หลวงพ่อก็ต้องอาบน้ำให้เขาทุกวัน
ครับ
เนี่ยวันนี้ก็หลายรอบ
หลายรอบ
เจริญพร
เหนื่อยไหมหลวงพ่อนี่เหนื่อยไหมอาบน้ำ
มันก็เหนื่อยไหมเหนื่อยก็เหนื่อยก็แต่ว่าเขาด้วยจุดประสงค์ของลูกศิษย์ลูกหามา เราก็ขัดศรัทธาไม่ได้
ทำไมไม่ให้องค์อื่นอาบ
องค์อื่นเขาก็ทำไม่ได้ คือทำเขาอาบไม่ได้แต่ว่า ในเรื่องของ การศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาที่มาเนาะ
ครับ
ก็ต้องการที่จะให้หลวงพ่ออาบให้ เขาก็ให้องค์อื่นทำแทนเขาก็ไม่ค่อยจะ happy ไม่ค่อยจะพอใจ
ครับ
เพราะว่าจุดประสงค์เขาอยากให้หลวงพ่ออาบให้ นี่ทีนี้ในส่วนของ ความเชื่อของแต่ละคน เชื่อว่าหลวงพ่ออาบให้แล้วจะดี มันก็หลายคนที่หลวงพ่ออาบน้ำให้แล้วก็ไปโชคดีกัน ก็ร่ำรวยกัน ก็กลับมาก็เพราะฉะนั้น <laughs> ในเหตุนี้เขาจึงต้องการที่จะให้หลวงพ่ออาบให้คนอื่นไม่ยอมอาบ <laughs> อย่างนี้
ครับก็ สุดท้ายแล้วนะครับ ทางเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ก็มาคุยกัน แล้วหลวงพ่อจะทำอะไรได้บ้างที่นี่นะครับ ที่มีการประชุมกันแล้วก็เพื่อลูกศิษย์ลูกหาจะได้ชมแล้วก็จะได้สบายใจขึ้นนะครับ
อ๋อยังทำได้เหมือนเดิมปกติยกเว้นการเป่าไฟ
อ๋อ
ยกเว้นการเป่าไฟและการรักษาการฟอกแป้ง การดูดวง การสะเดาะเคราะห์การอาบน้ำมนต์ยังปกติ ยังไม่มีอะไร แต่เราก็เมื่อวานก็ทาง สาธารณสุขจังหวัดทางสาธารณสุขอำเภอ ทางนายอำเภอ โดยท่านปลัดอำเภอทางสำนักพุทธท่านก็เป็นห่วงในเรื่องของการรักษาระยะ และเรื่องการคัดกรอง การคัดกรองก็คือว่าคนที่มาฉีดวัคซีนครบหรือยัง แล้วก็มีแมสไหมมีการคัดกรองดีไหมการเว้นระยะไหมเราก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามทุกขั้นตอนเพื่อ ให้มันเป็นการควบคุมแต่เท่าที่ผ่านมานี่ในระยะเวลา 2-3 ปีที่มีโควิดมานี่คนก็มาอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยไม่มีใครเป็นอะไรก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ที่อื่นอาจจะมีแต่ที่นี่เปิดตลอดก็ไม่มี ก็เป็นเรื่องที่เราเชื่ออยู่ตรงนี้เชื่อในบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงอยู่ และบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของ เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดป่าพระลานเพชรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศรีสุโธไม่ว่าหลวงปู่โตโคตมะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ ดูหลวงปู่ม้าหรือสมเด็จ ปฐมบรมจักรพรรดิหรือว่าหลวงพ่อโสธรที่อยู่ในอุโบสถเราก็เคารพกราบไหว้บูชา แล้วก็ ทางหลวงพ่อหลวงปู่ล่างของหลวงปู่ชีวกโกมารภัจอย่างนี้เราก็ปก บูชา น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นี่ก็ไม่เคยแห้งยิ่งวันพระยิ่งขึ้นสูง ก็เลย มันเป็นเรื่องอะไรที่มันพูดยากอะเนาะความเชื่อ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ มีบาตรใบเดียวของหลวงปู่ที่อยู่ในกระท่อม คนมาก็มาใส่บาตรอะไรขอพร ก็ร่ำก็รวยกันไป มันก็เลยกลายเป็นเรื่องปากต่อปากคำต่อคำโดยที่เราไม่ได้โฆษณาอะไร แต่ว่าถามว่ามีเหตุไหมในเรื่องของคลัสเตอร์ในเรื่องของการติดโควิดจากที่นี่มันยังไม่มีเนาะ
ครับก็ หลวงปู่มีอะไรจะบอกญาติโยมนะครับที่ชมอยู่ทั่วโลกมีอะไรจะฝากไหมครับ
อ๋อก็ ขอ ฝากญาติโยมเนาะพุทธศาสนิกชนเราก็ต้องชม ด้วยการใช้วิจารณญาณ ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันก็หนึ่งในหลายร้อยหนึ่งในพันเนาะแต่มันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าคนที่เขาไปร้องสื่อเขาก็อาจจะมีเป้าประสงค์ที่ อาจจะ ไม่ดีนะ แล้วทีนี้พอร้องไปมันก็เลยสื่อเขาก็ต้องทำหน้าที่ของสื่อ
ครับ
อันนี้เราไม่ได้โทษสื่อเนาะบางทีก็ให้ข้อมูลไปอย่างนั้นแต่เมื่อวานนี้ทางแพทย์ ทางสาธารณสุขก็ตรวจสอบแล้วว่า ครอบครัวของบุคคลดังกล่าวนี้ มีประวัติของการรักษาทางจิตเวช เกือบทุกคน ก็เลยเขาก็ไม่ติดใจตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า ชาวพุทธเราคงจะมีวิจารณญาณ ก็คือ ชม ก็คงจะเข้าใจในส่วนของการเป่าไฟถ้าหากว่ายังเกิดข้อสงสัยว่าเราอวดไหม เรานี่ไหมคือโดยถ้าเราไม่มีการรักษาเราจะไม่เป่า เราจะไม่ได้ทำที่ทำเนี่ยเพราะทำเพื่อรักษาเราไม่ได้อวดอะไรทั้งสิ้น เนาะแล้วทีนี้เมื่อเห็นว่ามันเป็นข้อกังขาของชาวพุทธเราก็หยุดตรงนี้เราไม่ทำแต่ว่าในเรื่องอื่นๆเราก็ยังได้รับการอนุญาตให้ทำได้อยู่ ยกเว้นการเป่าไฟเท่านั้นขอเจริญพร
ครับก็ถือว่าหลวงปู่นี่เก่งเกจิอาจารย์องค์หนึ่งคือทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่เราเรียนมากับหลวงปู่สวงนะครับ ก็ต้องชื่นชมนะครับ ก็คือ จัดว่ารักษาจริง ๆ แล้วมารักษาคนโดยเฉพาะไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แม้กระทั่งเป่าไฟ ซึ่งจะทำยากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วหลวงปู่ก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากที่เอาเรื่องพ่นไฟของหลวงปู่ไปเผยแพร่ แล้วก็จะได้รู้ว่าหลวงปู่ก็เป่าไฟได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้อาจจะผิดหรือถูก แต่การช่วยเหลือชีวิตคนนะทางที่พันคิดว่าน่าจะเป็นบุญมากกว่านะครับ เนาะแม้แต่ผิดอย่างเช่น พระจับผู้หญิงบ้างอะไรบ้างก็เพื่อช่วยเหลือบางทีก็ไม่เป็นอาบัติก็ได้นะครับ อันนี้ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคและช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทีมงานของเราหลาย ๆ ช่องที่เอาคลิปนี้ไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ก็ให้กำลังใจหลวงพ่อแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทั่วประเทศด้วยเด้อยังเป็นศิษย์หลวงปู่สวง ใครที่เป็นศิษย์หลวงปู่สวงก็กดสาธุให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุนมัสการครับหลวงพ่อครับผม
จะเจริญพรเจริญพร
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าเทพเจ้าเหล่าเทวดา พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าวาจงมาช่วยผูกข้าไปทองล้อมข้างล้อมพุทธังกัน ธรรมังกันสังฆังกันอิติปรามินะโมพุทธายะพุทธัง แล้วพระธรรมังแล้วพระสังฆังแล้วพระเป็นยบาทอิติปิโสภควาพุทธังมาปิธรรมังมาปิสังฆังมาปิพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยพระอรหังปไตตะรังสุโขวิสวายังนะโมยกตาธรรมะ ทุกขังอนิจจังอนัตตานัตตานิจจังทุกขังอรหังสุขโต สุขโตโสภควาศัตรูทั้งหลายพินันตาผงปีศาจทั้งหลายพินันตาผงสัตว์ทั้งหลาย พินันตาทินาฐานเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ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 อิตาเลยหาไม่เห็นอัตยังโตโรสิอามิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังทุกขปีติอิตโยพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสงฆ์เจ้าจงมาเป็นกระดูกชีวิตองค์คงสมาหะ อาภาวะเราตัวอย่าง
ครับหลวงปู่ อาบน้ำให้โยมตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้เวลา 13 นาฬิกาก็ยังมีคนมาอาบอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ก็ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงนะครับ ใครเคยไม่ได้อาบที่นี่แล้วก็จะ แอดก็อาบหลายรอบแล้วครับ ปีใหม่ก็อาบแล้วครับ รอบหนึ่งแล้วครับ ตอนปีใหม่นะครับ ก็มีโอกาสก็มาอาบดู นี่คือหลวงพ่อเพชรนะครับ ท่านหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ ท่านทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ความแข็งแรงของท่านนี่สุดยอดเลยนะครับ หนึ่งเดียวในโลกเลยครับ พระที่อาบน้ำให้โยมเก่งขนาดนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว
มึงกระทำด้วย